อ่าเอาละครับทุกคน วันนี้นะครับนี่อ่าผมได้เจ้าตัวนี้มานะครับ มังกรกินหมี่นะครับ จากเบ๊นซ์อาปาเช่ เดี๋ยวเราจะไปทำกินเขาบอกว่า ข้อหนึ่งนะครับนำน้ำผัดตั้งแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบ ซึ่งแน่นอนเราจะ นี่ครับ เรามีสเต็กอกไก่ซูวีอยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดรวมกันนะครับ ขั้นแรกครับบอกว่าให้เอานี่อันนี้เป็นน้ำปรุงที่อยู่ใน ซองนี้นะ เดี๋ยวเราให้ตั้งกระทะให้ร้อน โอ้ฉีกได้เลยนะเอามา โอเค ให้ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบ นี่หั่นมาแล้ว ใส่ลงไปเลย ผัด เนื่องจากมันสุกอยู่แล้วนะ เราผัดแป๊บเดียวพอ เขาบอกอะไรต่อ อ๋อ เติมน้ำแล้วก็ใส่เส้นนะครับ จัดไปเพราะนึกไม่ออกว่าน้ำเท่าไหร่นะ ประมาณแก้วหนึ่ง เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่ง อ่า น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เส้นลงไป ทีนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำจะงวด เขาเขียนว่าผัดจนน้ำแห้งนะครับ แล้วก็ ใส่ผักตามใจชอบ โอเค อืม หอมมาก หอมมาก จะสังเกตได้ว่าเส้นมันจะนิ่มเรื่อยๆนะ อืม กลิ่นดีอยู่ กลิ่นดี อืม นี้มีผักอยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะ นี่มาแล้ว อ่า ทีนี้ อยากเพิ่มต้นหอมนิดนึง อ่ะ มีความเขียวๆหน่อย ชอบ เรียบร้อย เออ ถุงหนึ่งนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูจากปริมาณแล้วถุงหนึ่งนี่กินได้สองคนนะ เรายังมีนี่อยู่ ไข่ออนเซ็นของเรานะครับ อ่า เฮ้ย ดูดีอ่ะ น่ากิน น่ากิน ไข่ออนเซ็นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า มันจะ หนืดๆกว่า เฮ้ย จริงๆ ถ้าให้ถูกใจนี่คงต้องใส่พริกอีกหน่อยนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเท่านี้ก่อน กินแล้วครับ อืม อยากกินไก่ด้วย อืม เจอไก่แล้ว มา อืม อารมณ์เหมือนตะวันออกเจอตะวันตกอะครับ คือไก่ผมมันจะมีความเป็นใส่พวกโรสแมรี่ พวกไทม์อะไรพวกนี้มันจะเป็นกลิ่นตะวันตก แล้วก็พอมารวมกับมังกรกินหมี่นะฮะ น่าจะประมาณหมี่โคราชอะ เออ มันก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ